เจาะดวงงานผ่าดวงเงินครับกับชาวราศีมังกรนะฮะในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ เขาเรียกว่าเป็นเดือนที่10เนาะใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับใครที่อยู่ราศี มังกรเนี่ยเป็นราศีธาตุดินมั่นคงนะครับแน่วแน่ในช่วงที่ผ่านมางานบางอย่างนะครับมันวืดมันไม่เข้าเป้านะครับหรือว่าอุปสรรคหลากหลายอย่างมันเหมือนกับ เราสู้กับอุปสรรคที่มันใหญ่ขึ้นเหนื่อยขึ้นแล้วก็ คล้ายๆกับเราเดินอยู่นะครับใน เขาเรียกว่าทะเลทรายนะมันเหนื่อยเยอะขึ้นแต่ว่ามันได้ระยะทางที่มันสั้นหรือว่ามันไม่ค่อยไกลนักนะครับไม่ต้องกังวลครับสิ่งใดจะเกิดขึ้นบ้างมาฟังอย่างนี้ครับผมนึกถึงงานบางอย่างที่ของคน มังกรนะ สิ่งที่เคยทำนะครับลองนึกภาพดูนะงานบางอย่างโปรเจกต์บางตัวบริษัทบางที่คนบางคนที่เราเคยทำร่วมด้วยหรือเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมานะครับแล้วมันไม่ได้ทำแล้วสิ่งนั้นจะกลับมานะครับลองนึกสิ งานเก่าโปรเจกต์เก่าหัวหน้าเก่า ผู้ร่วมงานเก่าบริษัทเก่านะครับเนี่ยจะสร้างเงินสร้างทองให้กับเรานะหรือมีโอกาสได้ทำงานที่เขา ปิดโปรเจกต์หรือว่าเก็บใส่ลิ้นชักไว้นานแล้วอยู่ดีโดนโยนมาให้ทำอะไรแบบนี้ครับยังรวมถึงคนที่ทำงานประเภทค้าขายหรือว่าทำงานประเภทที่ต้อง เรียกว่าซื้อมาขายไปเนาะอะไรเหล่านี้นะครับก็มี Product หรือสินค้าบางอย่างมันอาจจะเป็น ที่เขาเคยนิยมมาก่อนแล้วมันก็เงียบๆซาๆไปเอาสิ่งนั้นแหละลองมาขายลองมาเสนอนะครับเพราะอะไรเพราะว่ามุมดาวเกี่ยวข้องที่เกี่ยวข้องนะกับของที่เคยทำของที่เคย ดูแลสิ่งที่เคย มีวางแผนอะไรวางบางอย่างไว้อะไรพวกนี้นะครับมันจะเป็นงานในช่วงเดือนนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ออกแล้ว งานบางอย่างอาจจะจบลงไปหรือว่าถูกยกเลิก หรือกำลังต้องสูญเสียอะไรบางอย่างแล้วกันนะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับแล้วการสูญเสียนั้นคุณจะเป็นนกฟีนิกซ์มันจะก่อกำเนิดเกิดใหม่เป็นโปรเจกต์ใหม่เป็น รายได้ที่ใหญ่กว่าเดิมหรือมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นบางเรื่องนะครับหลังจากการสูญเสียบางอย่างหรือว่าหลังจากการยุบควบรวมนะครับหรือมีเรื่องที่มันเศร้าใจเสียใจก่อนแล้วมันจะมีเรื่องดีๆตามมานะฮะนะสมมติใครที่กำลังจะ โอ้โดนไล่ออกจุ้งเลยอันนี้ง่ายชัดเจนนะหรือโดนให้ออกอะไรแบบนี้นะครับพอออกปุ๊บไม่นานเดี๋ยวจะมีงานใหม่นะครับจะว่าในทันทีก็คืออาจจะอีกสักเดือน2เดือนก็ได้แต่ว่าบางคนอาจจะได้ทันทีแต่ผมก็เลยบอกว่าให้ลองนึกถึงที่เก่าๆคนเก่าๆงานเก่าๆหรือโปรเจกต์หรืออาชีพที่เราเคยทำซิมันมีอะไรที่มันสามารถทำได้ในช่วงจากนี้ไปได้ไหมนะครับถ้าใครมีงานประจำอยู่ก็อาจจะถ้ามันเป็นจ็อบพิเศษได้ก็เอามาทำแบบนี้นะครับหรือเพื่อนเก่าๆดูซิว่าเขามีงานมีอะไรที่ ถ้าใครที่อยากทำหรืออยากมีรายได้นะ ผมว่าลองคุยลองปรึกษาคนเก่าๆนะ เรียกกัลยาณมิตรเดิมๆนะครับกัลยาณมิตรนะไม่ใช่ว่าแบบมิตรไม่ที่มันงี่เง่านะฮะไม่ใช่ใครก็ได้ไม่ครับคนที่โอเคนะครับเนี่ยแหละเขาจะอาจจะสร้างรายได้หรือสร้างอาชีพหรือว่าสร้าง ทรัพย์สินให้กับเรานะครับในช่วงนี้ได้นะครับเรื่องของงานนะครับในช่วงเดือนนี้อาจจะมีข่าวเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับเช่น มีข่าวซื้อขายแลกเปลี่ยนก็ได้สินค้า บางทีเป็นเรื่องการท่องเที่ยวบางทีเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่อยู่ต่างประเทศหรือคนรู้จักอยู่ต่างประเทศให้โชคให้ลาภก็ได้นะครับให้ข่าวดีก็ได้นะครับหรือว่า บางอย่างมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบใจสิ่งที่เราไม่ถนัดสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยแต่กลับเอามาทำแล้วทำได้ดีก็ได้นะครับในช่วงจากนี้ก็ถือว่างานดูวุ่นๆหน่อยเนาะหรือว่าดูอะไรที่มันซับซ้อนนิดนึงมันไม่ได้โดยตรงง่ายๆนะครับ คิดทำเลยง่ายได้ตังค์อันเนี้ยมันถือว่าผมว่าเป็นคนส่วนน้อยของชาวราศีมังกรนะเพราะคนส่วนใหญ่มันต้องกว่าจะได้มาทำไมมันต้องไปโต๊ะนู้นโต๊ะนี้เสร็จแล้วก็ต้องมาให้เซ็นโต๊ะนี้เซ็นเซ็นเสร็จก็ต้องรอทำไมหยุดเสาร์อาทิตย์โอ้คือแบบนี้กว่ามันจะได้อะไรบางอย่างมาในช่วงเดือนนี้นะครับต้องทำอารมณ์ทำความรู้สึกหรือทำใจนะครับและเตรียมความพร้อมนะฮะไม่ใช่ว่าทำใจปล่อยล่องลอยให้มันไหลไปไม่ฮะคุณเตรียมความพร้อมว่าถ้าสมมุติว่าสิ่งที่เราทำแล้วมันยังไม่สำเร็จยังไม่ success ในช่วง แรกที่เราทำทันทีเนี่ยเราจะมีแผนสำรองหรือเราจะทำอะไรต่อเนื่องจากนี้ไปได้นะครับนั่นแสดงว่าสิ่งที่เราทำปุ๊บปัญหาถูกหน่วงให้มันช้าเราก็ระหว่างนี้เราก็แก้ปัญหาไอ้ตัวนี้ด้วยแล้วเราก็ทำอย่างอื่นพร้อมๆไปด้วยพอไอ้ตัวนี้ปึ้งสำเร็จไอ้อย่างอื่นที่ทำพร้อมไปด้วยปึ้งสำเร็จความสำเร็จลูกใหญ่กว่าเดิมนะครับลองเอาไปประยุกต์กับงานของเรานะบางคนนึกไม่ออกเลยก็มีนะครับเพราะว่างานหรือสิ่งที่เราสัมผัสมันคนละอย่างกับที่ ผมบอกนะครับเพราะว่าบางคนไม่ได้มีงานอะไรเยอะเลยทำงานราชการอย่างเดียวเลยไม่วันๆเช้าเย็นกลับอย่างเดียวงานก็เดิมๆเซ็นเอกสารนะครับคุยกับ ผู้ที่มาติดต่ออย่างเดียวอะไรแบบนี้นะครับบางคนถ้ามารูปนี้มันก็จะ มันเหมือนกับเราอยู่ในศักดิ์และสิทธิ์ของงานและดวงชะตาเราที่มันไม่ต้องดิ้นรนเหมือนคนอื่นเขานะครับก็เป็นวาสนาอีกแบบหนึ่งนะก็ถือว่าดีในรูปแบบหนึ่งที่มันวิกฤตในบ้านเมืองแบบนี้ใครที่ได้เงินประจำงานประจำถือว่าโอ้โหเป็นบุญมหาศาลเลยครับเรื่องต่อมานะครับ มันมีดวงที่ อาจจะมีการ เปลี่ยนทีมนะเปลี่ยนทีมงานผู้ใหญ่บางคนหายไป โปรเจกต์บางคนบางอย่างหายไปเพื่อนร่วมงานบางคนหายไปลูกน้องบางคนหายไปนะครับหรือว่าเปลี่ยนทีมเปลี่ยนงานอะไรก็ได้แล้วก็ระวังทรัพย์สินเงินทองนะอันนี้ผมขอพูดเรื่องเงินนิดนึงนะครับระวังเงินหายระวังถูกโกงระวังคนมาชวนทำอะไรบางอย่างแล้วมันไม่ได้ตามที่เขา เขาพูดไว้นะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังดีๆนะมันมีโอกาสเสียมากกว่าได้นะครับในการที่จะลงทุนทำอะไรในช่วงนี้นะครับผมว่าอย่าเสี่ยง อะไรที่มันต้องลงทุนด้วยเงินช่วงเดือนนี้อย่าเสี่ยงนะครับแล้วก็ฟังหูไว้หูถ้าใครที่บอกว่าเนี่ยคุณเอาเงินไปลงนี่สิ อันตรายนะครับไม่ใช่ว่าเขาหลอกเรานะบางทีเขาอาจจะ ไม่รู้รายละเอียดทั้งหมดแล้วหรือเขาคาดการณ์บางอย่างผิดก็ได้นะครับ ฉะนั้นช่วงผมว่าเดือนนี้ ถ้าเรื่องเงินนะดำรง ตนในมุมของการ safety first ปลอดภัยไว้ก่อนทุกเรื่องจำไว้เลยนะฮะทุกอย่างปลอดภัยไว้ก่อนควักให้ยากนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราทำได้นะครับในช่วงนี้คือใช้แรงกายใช้สมองใช้ปัญญาในการหาเงินนะครับใช้ connection ในการหาเงินใช้การเป็นนายหน้าก็ได้หรือว่าใช้อะไรที่เป็นโซเชียลอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งเอาเงินไปต่อเงินนะโอกาสที่เงินไปต่อเงินนี่มันมีโอกาสที่จะเสียหายมากกว่าที่จะได้นะครับประการต่อมาช่วงนี้มันจะฟุ้งฟรุ้งไอเดียเยอะมากนะครับคุณจะคิดอยากทำนู่นอยากทำนี่ทำนี่ดีไหมหาข้อมูลโอ้โหหลากหลายอย่างเลยคือมันอยากมีตังค์ให้มากกว่าเดิมแค่นั้นเองนะฮะแล้วอุปสรรคมันเยอะในการคิดนะครับช่วงนี้มันจะฟุ้งซ่านเป็นไปได้ก็อย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งคิดอะไรเยอะนะผมมองว่า เดี๋ยวเรื่องดีๆสิ่งดีๆบางอย่างจะมีคนชวนไปทำนู่นทำนี่แล้วก็ได้เงินอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราคิดฟุ้งซ่านมากสิ่งที่เราคิด10เรื่องเมื่อเผลอทำได้แค่เรื่องเดียวอีก9เรื่องอาจจะยังทำไม่ได้นะครับประการต่อมานะครับขอฟุ้งซ่านในที่นี้ นึกถึงว่า เพื่อนฝูงกับเพื่อนร่วมงานกำลังนึกถึงอย่างหนึ่งว่าก็อาจจะเสียเงินไปกับเรื่องเพื่อนฝูงกับเพื่อนร่วมงานนะครับ1งานสังคมก็ได้2ให้ยืมตังก็ได้3ทำของเสียหายแล้วมาชดใช้หรือว่า4อาจจะเหมือนกับว่าเราลงทุนทำอะไรไปนะครับแล้วเพื่อนฝูงอาจจะมา หลอกลวงก็ได้นะครับหรือหุ้นส่วนเรามีปัญหาทำให้เราเสียเงินให้กับหุ้นส่วนก็ได้นะครับ นี่ผมนึกบางอย่างว่าอะไรก็ตามผมว่า safe ดีกว่านะจะหาวิธีที่มันจะหลุดรอดพ้นที่ไม่ต้องเสียเงินแต่เราก็ยังได้ทำสิ่งนั้นแต่เอาจริงๆนี่ผมว่า แต่ละคนทำอาชีพแตกต่างกันลงทุนแตกต่างกันบางคนไม่ได้ลงทุนแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรได้บ้างผมว่า safety first ปลอดภัยไว้ก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรที่เสี่ยงเลยดีกว่านะในช่วงนี้นะครับทำอะไรที่ใช้แรงกายแรงใจแรง ปัญญานะครับแรงเงินเอาไว้ก่อนแบบนี้แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนะครับมาสรุปกันดีกว่าคนราศีมังกรนะครับเรื่องงานนะครับการเปลี่ยนแปลงอุปสรรคหรือว่ามันต้องสูญเสียอะไรบางอย่างหรือยุบอะไรบางอย่างหรือมีการพลัดพรากจากกันกับเพื่อนร่วมงานหรือกับบริษัทอะไรบางอย่างก่อนแล้วมันถึงจะมีข่าวดีหรือโปรเจกต์เก่าๆจะได้กลับมานะครับแล้วก็อุปสรรคต่างๆอาจจะเป็นเรื่องคนเป็นเรื่องของการวางแผนนะครับ ที่คนมาแนะนำอะไรแล้ววางแผนอะไรให้เราผิดพลาดหรือมาชวนเราไปลงทุนแล้วจะเสียหายเพราะฉะนั้นเบรกตัวนี้ได้ก็เบรกนะครับเงินถ้าติดขัดอะไรก็จะมีเงินเข้าเงินทองถ้าสมมุติว่ามีปัญหาจะมีผู้ใหญ่หรือมีคนช่วยเหลือเงินอาจจะมาจากแดนไกลหรือข่าวดีๆอาจจะมาจากแดนไกลมาจากต่างประเทศมาจากต่างจังหวัดมาจากคนที่เราไม่เคยคิดว่าจะช่วยเหลือเราอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีมุมดาวที่เกี่ยวข้องกับการใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องของในครอบครัวที่สูงขึ้นแต่ก็จะมีเงินหมุนที่จะนำไปชำระใช้นะครับแล้วก็จะมีโชคลาภฟลุกๆนะครับที่เราไม่คิดว่าจะได้ก็จะได้มาโชคลาภนี้อาจจะไม่ใช่เป็นลอตโต้หรือลอตเตอรี่นะครับบางทีอาจจะเป็นเรื่องของออเดอร์เป็นเรื่องของโปรเจกต์เป็นเรื่องของคนช่วยเหลือเป็นเรื่องของการผัดผ่อนผ่อนผันที่บางทีมันอาจจะต้องเสียเงิน10,000อาจจะเหลือแค่ 5,000 หรือ 3,000 คือมันไม่เสียไปมากกว่าที่มันควรจะเสียนี่ก็เป็นโชคลาภแบบนึงนะครับและอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นโชคลาภจากคนที่มาผลักดันหรือช่วยเหลือให้เราไปทำอะไรในการแก้ปัญหาแล้วสิ่งนั้นทำหรือส่งคนมาช่วยเรานะครับหรือเขาเองอาจจะออกไอเดียในการช่วยเหลือเราแล้วปัญหาต่างๆมันจะแก้ได้นะครับแสดงว่าช่วงนี้ อาจจะต้องพึ่งพาใครนะฮะในช่วงเดือนตุลานะครับพึ่งพาคนที่เราพึ่งพาได้หรือว่าเราไว้ใจและเราสบายใจรับรองว่าเขาแก้ไขให้ได้สำเร็จ เดี๋ยวนี้ลุยต่อสู้ต่อครับสนุกแน่มันแน่กับชาวราศีมังกรวันนี้ลาไปก่อนขอให้โชคดีมีความสุขเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ